ส่งงานครับผมรีโวไม่ว่าจะเป็นงานย้ายบ้านใหม่ งานซ่อมบำรุง แล้วก็มี Modify อัปเกรดเล็กน้อยนะครับ มามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้ารีโวลำนี้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่นะครับ เป็นปลายแบบ original เหมือนเดิมนะครับ แต่ลูกค้ามีปัญหาเรื่องปลายหัวฉีดเฟิกมาก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดให้ใหม่นะครับ พร้อมขึ้นเครื่อง test ให้เรียบร้อยอย่างแรกแล้ว อย่างที่สองนะครับก็มี remap นะครับย้ายบ้านนะครับ ก็รับประกันว่าจบแน่นอนของเก่าของพี่เขามีปัญหาเรื่องเอ่อลากแล้วมีปัญหาเรื่องไฟโชว์ไฟประแจโชว์นะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี แก้วาล์วนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ J Factory รับประกันให้ ห้า ปี พร้อมเปลี่ยน ชุดโซ่เปลี่ยนชุดโซ่ เปลี่ยนตัวดันโซ่สายพาน แล้วก็ตัวดันโซ่ทุกอย่างครบเซตนะครับ ในชุดหน้าเครื่องของ Revo อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ เราเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็มีเพิ่มเติมก็จะมีพวกอุด อี จี อาร์ ให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีเอาหม้อต้มออกด้วยนะครับเจ้าปัญหา Revo หม้อต้มตรงนี้มันจะมีนะครับ เราออกไปแล้วโบโบโล่งๆ แล้วก็มีนี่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 ชุดอินเตอร์นะครับ เป็นงาน handmade นี่ดู detail ด้านหน้ารอๆแบบนี้นี่เป็นไงครับ ไม่ว่าจะเป็นงานย้ายบ้านงานซ่อมบำรุงก็มาได้ แล้วก็มีงานอัปเกรดเล็กน้อยก็ที่ร้านเรามาที่เดียวรับประกันว่าจบหมดทุกอย่างมาเดี๋ยวเราไปลอง test กับเจ้าของรถกันดีกว่านะครับ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่พี่กับมีปัญหามา มันจบหรือเปล่านะครับ เพื่อนปะไปดูกันดีกว่าครับผม ไปครับเพื่อนๆ เราพาเจ้าของรถมา test กันหน่อยดีกว่านะครับ น่าจะผ่านนะพี่อ่า เป็นไงบ้างพี่
เออดีอะ
ดีไหม
แรง
ของเก่ามันเป็นยังไงอะ
มัน เหยียบ มันอืดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ของแต่มัน remap มาแล้วนะ
ใช่
แต่คือคือของผมดีกว่าเหรอ
อ่า
แล้วแล้วไอ้เรื่องไฟเด้งที่บอกไฟประแจเด้ง เป็นไงบ้าง ปกติมันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าขับแบบเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีก
เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะ
เดี๋ยวต้อง
นี่ คือผมไปลองกันมาแล้วนะครับเพื่อนคือมันมันไม่โชว์ เราก็เลยว่าเดี๋ยวให้เจ้าของรถเนี่ย ลอง test เองดีกว่านะครับ จะได้รู้หลักเลยว่าเวลาขับแบบไหนแล้วไฟมันถึงจะโชว์นะครับ เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจไงว่ามันโชว์โค้ดอะไรก็ลองจูนเก็บในสไตล์ของเราก่อน แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่โชว์นะ
ยังครับยัง
อ่าโอเคครับเพื่อนมาดูเจ้าของรถ test เองกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ามา นี่รถคอกนะครับเพื่อนๆแป๊บเดียวร้อยสามไปแล้วร้อยสี่
โอเคไม่ตัด
เป็นไงบ้าง
ไม่ตัดไม่ตัด
แล้วแล้วแล้ว คิดว่ามันจะหายไหมไฟประแจอย่างเงี้ย
หายครับ
หายนะ
ทุกทีมันจะมันจะโชว์เลยอะเหยียบเหยียบปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
โชว์เลย
ลากๆไงสไตล์แบบขับรถโหดอย่างงี้คือมันต้องโชว์แน่นอน
ใช่
แต่ตอนนี้มันไม่โชว์นะ
ครับ
<laughs> ถูกใจพี่อย่างเงี้ย ให้พี่เขาลอง test อีกทีนึง อ๋อมันต้องตัดโดดๆอย่างงี้ใช่ป่ะมันจะได้โชว์ แต่มันไม่โชว์
ไม่โชว์มันไม่โชว์แล้ว
เรื่องอย่างนี้ถูกใจพี่
ถูกใจครับ
ถูกใจนะมันมันดีมาตอนมาไหมอย่างเงี้ย
ดีกว่าครับ
ดีกว่านะ
เวลาเราขึ้นเข้าอย่างเงี้ยอ๋อมันขึ้นไปพอเหยียบไปปุ๊บมันโชว์
อ๋อเวลาขึ้นเขาแล้วมันโชว์อันนี้เราไม่เป็นไรอ่ะพี่ชิดซ้ายเลยพี่
ใช่
แต่ตอนนี้พี่คิดว่า สมบูรณ์ไหมอย่างงี้สมบูรณ์เนาะ
น่าจะสมบูรณ์นะเดี๋ยว คิดว่าสมบูรณ์ <laughs> อ่ะ
คิดว่าสมบูรณ์นะแต่วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะ
ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมนี่การันตีจากเจ้าของรถนะครับเพื่อนๆของพี่เขาก็มีหัวฉีดนะครับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าปลายเฟิร์กก็แก้ไขให้แล้วก็มีแก้วาล์วมีชุดเอ่ออินเตอร์แล้วก็มีชุดตัวดันโซ่เอ่อสายพานโซ่โซ่เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับในชุดเต็มนะครับรีโวใครที่วิ่งครบแสนโลก็เข้ามาเอ่อบำรุงรักษาเข้ามาได้นะครับที่ร้านจิวท่อซิ่งอย่าลืมนะครับศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นแต่ถ้าศรัทธาที่จิวท่อซิ่ง ไม่แรงเราไม่คิดเงินแรงไหมครับ
แรงครับ
คิดเงินได้ไหมครับแบบนี้
<laughs> ฮะ
คิดคิดเงินได้ไหมครับ
ได้ครับ <laughs> จ่ายหลักตังค์
ได้นะจ่ายเงินไปแล้วมั้ง จ่ายตังค์เลยเพราะว่าพี่เขามาก็ตั้งแต่เช้าอะแต่พี่เขาทำหลายอย่างก็อาจจะกับมืดหน่อยนะมาก่อนกับทีหลังเพราะว่าทำเยอะกว่าคนอื่นเขา ฝากเอาไว้ด้วยนะเพื่อนๆนี่เจ้าของรถ test เองอีกที
แต่ความจริงตัดแหละ
อ๋อปกติอ๋อปกติไงล่างแล้วมันตัดมันจะวูบใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
อันนี้ได้สี่พันไม่ตัด
อ่ะโอเคอันนี้ผมน่าจะปลดพวกแรงดันเลยให้พี่ด้วยมั้ง
ใช่
องค์ประกอบมันน่าจะสมบูรณ์กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอเคนี่การันตีครับเพื่อนๆว่า จบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เนาะ โอเคครับฝากเอาไปด้วยนะครับจิวท่อซิ่งมีสิบสองสาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นนะครับ